ลัดคิวกันมาให้ก่อนนะครับ เพราะมีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับตัวของ Samsung Galaxy Watch Ultra แล้วก็ Galaxy Watch7 ที่เพิ่งจะเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy Z Flip C4 รุ่นใหม่นะครับผม วันนี้ก็เลยจะมารีวิวว่า Smart Watch ตัวใหม่ของ Samsung เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมนอกจากหน้าตาดีไซน์ที่เปลี่ยนไปและก็สเปคใหม่ หลังจากที่ผมใส่มาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ สบายดีนะครับ ผมพัฒนะครับกับพวกเราทีม droidsans ครับ ถ้าใครตามโซเชียลผมนะครับ ก็จะเห็นว่าผมมีการโพสต์เกี่ยวกับตัวของ Samsung Galaxy Watch Ultra ตั้งแต่ตอนที่ไปร่วมงาน Unpack ของ Samsung ที่ฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ได้ทดลองใส่มาเรื่อยๆ ออกไปวิ่งนะครับ ตามริมแม่น้ำตามริมถนนนะครับ ในตอนเช้า เพื่อจะดูเรื่องของความสามารถฟีเจอร์ต่างๆ ที่พัฒนาเพิ่มมาจากรุ่นก่อนนะครับ แต่อย่างแรกที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับ ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูหน้าตาดีไซน์เปลี่ยนไป แต่นี่คือ Samsung Galaxy Watch Ultra ครับ กับดีไซน์ตัวเรือนในรูปแบบ Square ตัวเฟรมหรือว่าตัวเรือนนาฬิกานะครับเป็นไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็กระจกก็เป็น sapphire glass ด้วย เรียกว่าเรื่องของความแข็งแรงทนทานเนี่ยจัดเต็มนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวนาฬิกาเองเนี่ย เอาจริงๆตอนที่เห็นก็กลัวว่ามันจะหนักข้อมือเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่จากที่ลองใส่นะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักมันไม่ได้เยอะขนาดพวกเรือน sport watch รุ่นก่อนๆที่อาจจะแบบใส่รู้สึกว่าหนักข้อมือเลยนะครับ โดยน้ำหนักตัวเรือนไม่รวมสายนะครับอยู่ที่ประมาณ 60.5 กรัม คือถ้าเกิดเราถอดตัวสายออกนะครับ อันนี้นี่สองด้านนะครับ เรียกว่าน้ำหนักของตัวสายที่แถมให้ด้วยนะครับผมก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของตัวเรือนแล้วแหละ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวสายนาฬิกาเนี่ยแตกต่างจาก Watch รุ่นก่อนๆครับ เพราะว่ามันจะมีลักษณะตัวล็อกอยู่ข้างๆ แล้วก็มีเขี้ยวเกี่ยวอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยออกแบบมาให้เป็นช่องประมาณนี้ ใครที่มีแบบสาย Watch เก่า เอ้ยมันไซส์มีแบบใกล้เคียงกันไหมพอใส่ได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าใส่ไม่ได้ครับ ต้องหาซื้อใหม่เท่านั้น แต่นี่เฉพาะตัวของ Watch Ultra นะครับ ถ้าเป็น Galaxy Watch7 ยังใช้สายแบบรุ่นก่อนๆได้นะครับ ใครที่ซื้อสายไว้เปลี่ยนเป็นพวกแฟชั่นเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนกับตัว Watch 7 ได้ กลับมาที่ Galaxy Watch Ultra นะครับ อันนี้หน้าปัดก็จะมีขนาดที่ประมาณ 47 มม ถ้าเกิดเทียบกับ Watch รุ่นก่อนๆเนี่ยจะมาเป็นแบบไซส์ 40 กับ 44 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจะมีหน้าปัดที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในตระกูลของ Galaxy Watch ก็ว่าได้นะครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างจะชอบกับไซส์ของตัว Galaxy Watch Ultra นะครับ เพราะว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องมีการไถเลื่อนดูนะครับว่าสถิติเป็นยังไงบ้างรายละเอียดของการวิ่งหรือพวกการใช้พลังงานในแต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถจะเช็คจากตัวหน้าปัดนาฬิกาได้เลย ผมก็เลยค่อนข้างโอเคกับไซส์ของเจ้า Watch Ultra โดยมีด้วยกัน 3 สีนะครับ คือ Titanium Grey แล้วก็จะมีตัวเรือนสีเงินนะครับ Titanium Silver กับตัวเรือนสีขาว Titanium White ซึ่งแต่ละสีก็จะมีการจับสีของสาย matching คู่กันไป อันนี้ผมว่า Samsung ก็ทำเผื่อมาจับตลาดผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกายนะครับ คือพวกสายนักวิ่งหรือพวกวิ่ง trail เนี่ย ผมก็เห็นว่าเขาใส่พวกนาฬิกาไซส์ประมาณนี้แหละไปวิ่งกัน จากความรู้สึกแรกตอนที่เห็นตัวเครื่องนะครับผมคราวนี้ก็มาถึงความรู้สึกแรกตอนที่ใส่บ้างครับและทดลองใช้งาน ก็คือตัวของระบบ Wear OS เวอร์ชันใหม่นะครับที่ทำงานบนชิป 3 นาโนเมตรตัวแรกนะครับ อันนี้จะเห็นเรื่องของความ responsive หรือการตอบสนองของตัวระบบนะครับที่ดูเฮ้ยมันดูลื่นกว่าเดิม คือถ้าเกิดใครใช้ Watch 5 Watch 6 อยู่ตอนนี้นะครับ อยากจะให้ลองสไลด์แบบนี้ดู ความเนียนตาครับความลื่นไหลเนี่ยแตกต่างชัดเจนครับ คืออันนี้ดีขึ้นมากๆ น่าจะมาจากตัวของซอฟต์แวร์ก็ฮาร์ดแวร์ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของพวกแอนิเมชันต่างๆนะครับ อันนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนปุ่มด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะมีตัว Quick Button เพิ่มเข้ามานะครับ จากเดิม Galaxy Watch จะมีแค่ 2 ปุ่ม อย่างดีก็มีตัวของ Digital Crown ให้หมุนได้ครับ อันเนี้ยก็จะเป็นตัว Quick Button หมุนไม่ได้แล้วนะ มันหมุนแบบนี้ไม่ได้นะ กดได้อย่างเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นปุ่มลัดที่เราสามารถจะตั้งค่าได้นะครับ ว่ากดแล้วจะใช้งานเป็นอะไรนะครับ แต่ผมเองก็เลือกตั้งค่าให้กดแล้วเข้าตัว Exercise นะครับ ก็คือเป็นโหมดออกกำลังกายที่ผมตั้งค่าเอาเองด้วยว่าปกติแล้วมีกิจกรรมนะครับนะผมเลือกตรงนี้เป็น My Routine 1 อันนี้ผมเซตได้ว่าวิ่งประมาณ 5 กิโลนะครับ เราสามารถไปเพิ่ม routine หรือกิจกรรมที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับในตัวของ Samsung Health ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ sync มากับที่ตัวนาฬิกา ก็สามารถจะเลือกกิจกรรมที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ยมากดปุ๊บจากตัว Galaxy Watch Ultra ได้เลย ซึ่งในการออกกำลังกายนะครับ ถ้าเราใช้ปุ่ม Quick Button เนี่ยกด 1 ครั้งก็จะเป็นการ pause เผื่อบางคนแบบวิ่งแล้วอยากจะหยุดหรือว่าจะเบรกบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องคอยปัดหน้าจอไปทางซ้ายแล้วกด pause และสามารถใช้ Quick Button นี่แหละช่วยได้ หรือถ้าเกิดว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ จะปั่นจักรยานจะโยคะหรือจะวิ่งก็ตามเนี่ย ถ้าเรากดค้างที่ตัว Quick Button นะครับ ก็จะเป็นการดึงเอาหน้าจบกิจกรรมออกมานะครับ ก็สามารถจะกดหยุดได้เลย เสร็จแล้วก็สรุปข้อมูลเรื่องของแคลอรี่ระยะทางความเร็ว ส่วนปุ่มด้านบนก็เป็นปุ่ม Home เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ยังสามารถจะปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยว่าอยากจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับเช่นกับปุ่มด้านล่างครับเป็นปุ่ม back คือย้อนกลับทีละ step โดยรอบนี้นะครับ Samsung Galaxy Watch Ultra แล้วก็ Watch 7 เนี่ยก็มีการเพิ่มความสามารถในการวัดค่าต่างๆ เรื่องของสุขภาพเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ อย่างแรกคือมีการปรับตัวของชุดเซ็นเซอร์ Bioactive นะครับ ด้วยการเพิ่มไฟ LED นะครับจากเดิม 4 ดวง ตอนนี้กลายเป็น 13 ดวงครับประมาณ 3 เท่านะครับ ที่ต้องเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเวลาเราใส่นาฬิกา อาจจะมีแบบขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหลวมๆหน่อยนะครับตำแหน่งตัวไฟ LED เนี่ยมันอาจจะไม่สัมผัสผิวหนังเรา การยิงลำแสงเข้าไปแล้วก็ตรวจสอบนะครับพวกเส้นเลือดอะไรภายในเนี่ยมันก็อาจจะหลุดหรือว่าเคลื่อนบ้างนะครับ แต่นี้พอมีแบบเป็น 13 ดวงแล้วก็คือแบบขยับไปไหนก็ไม่รอดอ่ะวิ่งจับได้หมดเนี่ยนะ นอกจากนั้นยังมีอัลกอริทึมในการตรวจสอบนะครับด้านสุขภาพเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็มีการเอา AI มาช่วยประมวลผลหลังบ้านนะครับ เพื่อเอาไว้เช็คนะครับข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับด้านสุขภาพ อย่างฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบการนอนนะครับที่มีรายละเอียดข้อมูลเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งนี่ก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของ Energy Score หรือว่าพลังงานของเราในแต่ละวันนะครับว่าเฮ้ยนอนหลับไปแล้วเนี่ยมันชาร์จแบตพอไหมทำไมตื่นมารู้สึกไม่ค่อยสดชื่นนะครับอันนี้ก็จะมีการประมวลผลตั้งแต่เรื่องของการนอน นอนไปกี่ชั่วโมง หลับลึกมากน้อยแค่ไหนนะครับการหายใจเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วก็จะมาสรุปเป็น Energy Score ครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนอนแล้วตื่นมาได้ชาร์จแบตกลับคืนมาเท่าไหร่ เนี่ยถ้าเกิดสังเกตนะครับช่วงที่ผมกลับมาเนี่ยนอนไม่พอสักวันน่ะนอนประมาณ 3 4 5 ชั่วโมงจะเห็นว่าสกอร์ที่ได้กลับมาเนี่ยประมาณ 40 กว่า 50% เท่านั้นครับจากที่เราเคยแบบตื่นมาทำไมรู้สึกว่างงงเงียเมื่อคืนดูสกอร์หลับแล้วเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยวิเคราะห์ได้แม่นยำแล้วก็ละเอียดมากขึ้น ถัดมาครับก็จะมีเรื่องของตัว GPS นี่แหละที่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใช้ Galaxy Watch รุ่นก่อนๆเนี่ยมักจะเจอว่าแต่บางครั้งไปปั่นจักรยานไปวิ่ง เฮ้ยเหมือน GPS มันแอบซิกแซกซิกแซกหลุดหลุดเด้งเด้งเหมือนกันนะครับ รอบนี้พอมีการอัปเกรดครับ ทั้ง Watch Ultra และ Watch 7 เนี่ย เป็นแบบ Dual Signal ครับ คือเป็น L1 L5 ทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้คือดีเลยนะครับทำให้เรื่องของ เส้นทาง GPS การจับตำแหน่งมันแม่นยำมากขึ้น ไม่มีแบบกระโดดเด้งไปเด้งมาแล้วเห็นไหม ส่วนพวกข้อมูลรายละเอียดของการวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ elevation นะครับ ความสูงระดับต่างๆ calorie burn นะครับ heart rate ยังคงมีการวิเคราะห์ในเรื่องของ รอบนะครับ แต่ละรอบเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยังมีเรื่องของตัว heart rate zone นะครับ ว่าอยู่ไหนช่วงไหนนะครับ แล้วก็นะครับพวกข้อมูลเกี่ยวกับสเต็ปเท้านะครับ การลง การยกเท้า ความ balance ของซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีตัว VO2 max นะครับ หรือว่าการที่ร่างกายใช้ออกซิเจนนะครับ อันเนี้ยถือว่าค่อนข้างโอเคครับประมาณ 42ก็คือร่างกายใช้ออกซิเจนได้พอเหมาะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายออกกำลังกายจริงจังๆเนี่ย VO2 max อาจจะขึ้นไปแบบสูงกว่านี้ก็คือแบบหายใจเข้าออกคุมลมหายใจคุมไว้ได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนฟีเจอร์เรื่องของการตรวจจับค่าต่างๆนะครับ อย่างพวก ECG ครับ เรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็ความดันนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ ก็คือถ้าเป็น ECG เนี่ยก็ต้องทำการเช็คนะครับ ตรวจสอบผ่านตัว Samsung Health Monitor นะครับ นี่ปรับไปนะครับ ECG เนี่ยก็จะเป็นการวัดเฉพาะเรื่องของ การเต้นหัวใจที่อาจจะผิดปกติใช่ไหมครับใส่นาฬิกาปกตินะครับแบบนี้พักแขนแล้วก็เอานิ้วชี้นะครับ ผมกดไปที่ปุ่ม Home ประมาณ 30 วินะครับ 30 วิคือต้องนิ่งเลยนะครับ ถ้าไม่นิ่งมันก็จะ ไม่วัดให้ต่อ แล้วก็ต้องรีเซ็ตหรือว่าเริ่มวัดใหม่นะครับ เขาจะมีการแจ้งด้วยว่าไอ้ตัว ECG เนี่ยเป็นการวัดเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ การเต้นผิดจังหวะเท่านั้น ไม่ได้มีการช่วยเช็คเรื่องของหัวใจวายหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ Sinus rhythm ปกตินะครับ ไม่เจออาการผิดปกติของหัวใจนะครับ หัวใจสี่ห้องเต้นปกติ ส่วนลงการวัดความดันหรือ blood pressure นะครับ ตัวนี้ก็มีตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้แล้ว เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่หลายๆคนชอบกันนะครับ เพราะว่ามันสามารถตรวจจากนาฬิกาได้ง่ายและก็สะดวกมากๆด้วย โดยการใช้งานฟีเจอร์นี้ครับก็ต้องมีการ calibrate หรือว่าเช็คค่านะครับทุกเดือน ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครมีเครื่องพวกออมรอนอยู่แล้วนะครับ ก็แค่วัดอีกแขนหนึ่งเสร็จแล้วก็กด sync ไปพร้อมกันประมาณ 3 รอบนะครับ ก็สามารถใช้ตัวของ Galaxy Watch Ultra หรือ Watch 7 เนี่ยในการวัดความดันได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัว Body Composition นะครับ ที่เราสามารถจะวัดเรื่องของค่า BMI ว่าตอนนี้ร่างกายเรามีน้ำมีไขมัน มีกล้ามเนื้ออยู่เท่าไหร่นะครับผมคล้ายกับพวกเครื่องชั่งน้ำหนักเลย ก็คือใช้ตัว Galaxy Watch เนี่ยในการป้อนข้อมูลส่วนสูงน้ำหนัก เสร็จแล้วก็แตะค้างไว้แบบนี้ครับ เราสักพักหนึ่งก็จะมีการเก็บข้อมูลออกมา แล้วก็มาไล่เช็ค แล้วก็เก็บ record เป็นสถิติไว้แต่ละวันได้นะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเป็นยังไงบ้าง ส่วนคุณผู้หญิงก็จะมีเรื่องของการป้อนข้อมูล Cycle Tracking นะครับผมว่ารอบเดือนมาช่วงไหนนะครับ อันนี้ก็บางคนก็เอาไว้เช็ครอบเดือน บางคนก็เอาไว้ช่วย plan ในการมีลูก อย่างตัว Exercise หรือหมวดออกกำลังกายครับ อันนี้ก็มีกิจกรรมให้เลือกเป็นร้อยแบบนะครับลองไปไล่ๆไถๆดูได้ หรือถ้าเกิดเป็นแอปอื่นๆนะครับที่โหลดมาเพิ่มเติมอย่างตัวของ Spotify YouTube Music นะครับก็สามารถจะเปิดเล่นและควบคุมจากตัวหน้าปัดได้เลย มีตัวของ Galaxy Buds Manager นะครับในการควบคุมหูฟัง ปรับเปลี่ยนการตั้งค่าได้ แล้วก็มีตัว Camera Control นะครับนี่ตรงนี้ก็คือถ้าเราใช้งานร่วมกับ Samsung Z Flip C4 นะครับเปิดปุ๊บมาแบบนี้ครับก็สามารถจะเปิดเข้ากล้อง แล้วก็ Preview ดูได้เลยแบบนี้ครับ กดจากนาฬิกาอันนี้คือกล้องทำงานเลย ทันที หรือถ้าเกิดว่าใครชอบใช้งาน Gesture นะครับ อันเนี้ยสามารถเปิดตั้งค่า Gesture ได้ แล้วก็ใช้วิธีการเคาะนิ้วแบบนี้ตึ๊กๆนะครับในการถ่ายภาพเคาะตึ๊กๆมันจะนับ 3 วินี่ครับสะดวกใช้งานง่ายสุดๆ ตัวนาฬิกายังมี NFC นะครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวของ Google Pay นะครับ แล้วก็ไปแตะจ่ายได้เลย ส่วนพวกข้อความการแจ้งเตือนพิมพ์แชทตอบครับ อันนี้จะเลือกใช้คีย์บอร์ดบนหน้าปัดก็ได้ หรือว่าจะเป็น voice typing ครับ ก็พูดไปให้มันพิมพ์แทนก็ได้อ๋อเผื่อใครไม่เคยใช้นะครับ Galaxy Watch เนี่ยมันก็มีทั้งไมโครโฟนแล้วก็ลำโพงนะครับ อันนี้คือสามารถจะใช้รับสายนะครับจากตัว Watch ได้เลย ถ้าเกิดอยู่ในระยะ Bluetooth หรือว่าระยะ Wi-Fi แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นมี Fall Detection นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการล้มกระแทกแรงๆ เมื่อไหร่ ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่สมาร์ทโฟน หรือว่าเบอร์ที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้ครับ เหมือนกับตัว Fit 3 ที่เราเคยรีวิวไป ส่วนเรื่องของ sleep tracking หรือการตรวจจับการนอนครับ อันนี้ก็อย่างที่โชว์ไปตะกี้ตอนที่เป็นเรื่องของตัว energy score นะครับ ว่ามันสามารถจะเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดในช่วงของการนอนได้เยอะขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดสังเกตนะครับ ผมนอนได้ประมาณ 70 คะแนนก็จริงนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่พอที่จะทำให้ตัว energy score หรือความสดชื่นของผมเนี่ยเพิ่มขึ้น เขาจะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้ด้วยว่าคุณนอนหลับไป 5-6 ชั่วโมงก็จริง แต่การพักผ่อนเนี่ยอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องของช่วงเวลาในการหลับลึกหลับตื้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะเห็นว่าแม้ว่าเราจะหลับไปประมาณแบบ 5-6 ชั่วโมงนะครับ แต่เรื่องของตัว recovery เนี่ยมันก็ยังแค่ประมาณ 5-60%เท่านั้นเอง ซึ่งเนี้ยก็จะไปประมวลผลกับตัว energy score ที่เราพูดถึงในตอนแรกด้วย แล้วก็ยังมีพวก sleep coaching นะครับว่าเราเป็นจระเข้เป็นปลาฉลามเป็นสิงโตนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดนอนครบ 7 วัน เขาก็จะเริ่ม analyze ให้ แล้วก็จะมีคำแนะนำว่าให้เราลองปรับตัวดูไหมว่าจะนอนยังไงให้มันรู้สึกสดชื่นนอนหลับได้มากขึ้นกว่าเดิม ส่วนเรื่องของการใช้งานนะครับ เผื่อว่าใครแบบไม่เคยใช้ Galaxy Watch มาก่อน การควบคุมนะครับ ตัวหน้าจอก็จะเหมือนเดิมครับ คือปัดซ้ายก็จะเป็นเรื่องของพวกการแจ้งเตือนนะครับ มีการแจ้งเตือนจากแอปอะไรที่ไหนบ้างนะครับ และปัดขวาจากหน้านาฬิกาไปก็จะเป็นพวก widget ข้อมูลต่างๆนะครับที่เราตั้งค่าทิ้งเอาไว้ ถ้าปัดบนล่างก็จะเป็นการเข้าสู่ Quick Setting ครับ ปรับตั้งค่าเปิดปิดฟีเจอร์ Wi-Fi นะครับ Airplane Mode หรือเปิดใช้งานไฟฉายนะครับ ปัดจากล่างขึ้นบนก็จะเป็นการเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้ก็ด้วยความที่เป็น Wear OS ครับ สามารถจะโหลดแอปเพิ่มเติมจากตัว Play Store ที่อยู่บน Galaxy Watch Ultra ได้เลยนะครับ พวก Google Map YouTube Music Spotify นะครับ หรือว่า Line อันนี้ก็สามารถจะโหลดจากตัว Play Store บนนาฬิกาได้ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมว่าเฮ้ย Watch Ultra ที่โอ้โหตอนนี้คือตัวเรือนใหญ่ขึ้น ได้ชิปเซตใหม่ แบตเยอะขึ้นอึดกว่าเดิมเนี่ย มันอยู่ได้ประมาณกี่วันนะครับ อันเนี้ยผมเลือกใช้งานในโหมดมาตรฐานเลยนะครับ เป็น standard เชื่อมต่อกับมือถือ sync ทุกสิ่งอย่างครับ ฟังเพลงด้วยนะครับ อันเนี้ยจากที่ลองใช้มาถ้าเกิดเป็นในวันธรรมดา แบตจะหายไปต่อวันนะ ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับในการตั้งค่าใช้งานปกตินะครับ ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ 3 วัน แต่ถ้าเกิดว่ามีการออกกำลังกายไปด้วย เปิดใช้ GPS ไปด้วย อันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันจะต้องลดลงนะครับ เพราะว่าเรามีการเชื่อมต่อ GPS ตลอดเวลา ก็จะมีการกินแบบเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย extreme นะครับ ต้องไปวิ่งแบบอัลตร้ามาราธอนนะครับ 60 กิโลหรือ 80 กิโล ปั่นจักรยานยาวๆ ไตรกีฬาอะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดตัว Exercise Power Saving ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการโฟกัสไปที่การ track GPS แล้วก็เรื่องของตัว heart rate เป็นหลัก แล้วก็สามารถใช้งานได้ 48 ชั่วโมงต่อเนื่อง โดยฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ของตัว Watch Ultra นะครับ อันนี้ Watch 7 ก็สามารถทำได้นะครับเหมือนกัน เพราะว่าการเลือกใช้ชุดเซ็นเซอร์ Bioactive แบบเดียวกันนะครับ ชิปเซ็ตก็ 3 นาโนเมตร Exynos ตัวใหม่เหมือนกันด้วยนะครับ เรียกว่าเรื่องของ UI การตอบสนองความลื่นไหลเนี่ยไม่ต่างจากตัว Ultra เลย เพียงแต่ว่ายังคงลักษณะดีไซน์ของตัวเรือนในรูปแบบของ Galaxy Watch นะครับ มีความคลาสสิกอยู่ ไม่ใช่ Watch Classic นะ <laughs> คลาสสิกต้องเป็นรุ่น 6 นี่คือ Watch 7 นะครับ ก็จะเป็นตัวของ Watch 7 ที่เป็นแบบ 2 ไซส์ 44 มม แล้วก็ 40 มม ครับ ซึ่งความแตกต่างก็จะมีเรื่องของนะครับตัวเรือนดีไซน์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เล็กลง ปุ่มอาจจะขาดตัว Quick Button ไป แล้วก็น่าจะเป็นตัวของ Night Mode นะครับที่ Watch 7 ไม่มีแต่ Watch Ultra มีครับ โดยตัว Night Mode ครับทำงานอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน หรือว่ามืดมากๆเนี่ย ตัวหน้าปัดจะไม่สว่างวาบสีขาวหรือว่าเป็นหน้าจอของการใช้งานปกติขึ้นมานะครับแต่ว่าข้อมูลบนหน้าปัดนะครับจะกลายเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับเรียกว่าไม่รบกวนสายตาแสงไม่จ้าแยงตาว่างั้นเถอะเดี๋ยวมาสรุปปิดท้ายนะครับผมก็คือถ้าจะพูดถึงพวกฟีเจอร์ต่างๆที่เราทดสอบแล้วก็ทดลองใช้งานนะครับบน Watch Ultra มาอันเนี้ย Watch 7 นะครับมีเหมือนกันหมดพวก Activity ต่างๆ GPS แบบ2 สัญญาณนะครับ Dual Frequency นะครับความแม่นยำเพิ่มขึ้นในการ track route การออกกำลังกายนะครับแล้วก็พวก Bioactive Sensor ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเพิ่ม LED ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นการวัดพวกเรื่องของสุขภาพการตรวจสอบการนอน Energy Score นะครับมีเหมือนตัว Ultra เลย แตกต่างแค่นี้แหละครับดีไซน์ตัวเรือนที่ไม่เหมือนกันแบตเตอรี่ที่ตัว Ultra อึดกว่าแน่นอนแล้วก็มีปุ่ม Quick Button นะครับผมแล้วก็ตัว body ที่เป็นไทเทเนียมเกรด 4 นะครับแต่นี้ยังเป็นตัวของอลูมิเนียมอยู่สำหรับตัวของ Watch 7 นะครับโดยราคาของ Samsung Galaxy Watch 7 นะครับเริ่มต้นที่ 10,900 บาทในรุ่น 40 มม นะครับอันนี้จะมี 2 สีคือสีครีมกับสี green หรือว่าสีเขียวนะครับแล้วก็ตัวของ 44 มม เนี่ยจะมีแค่สีเขียวเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้ราคาที่ 12,900 บาทรอบนี้ถ้าเป็นรุ่น Watch 7 เนี่ยจะมีแค่ Bluetooth เวอร์ชันเท่านั้นนะครับไม่มี LTE โดยรอบนี้นะครับตัวที่เชื่อมต่อซิมการ์ดได้นะครับก็จะเป็นแค่ Watch Ultra เท่านั้นซึ่งราคาจะอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับมีเลือก 3 สีนะครับคือจะเป็น Titanium Grey ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวเรือนสีเทาสายสีส้ม Titanium Silver ตัวเรือนสีเงินสายสีดำแล้วก็ Titanium White ที่ตัวเรือนก็จะเป็นสีขาวมาพร้อมกับสายสีขาวครับซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดอยู่นะครับถ้าเกิดเราซื้อตัวของ Z Flip 6 หรือ Z Fold 6 เนี่ยสามารถแลกซื้อ Watch Ultra ลด 30% ได้นะครับถึง 4 สิงหาคมนี้ถ้าเกิดเราเป็นตัว Galaxy Watch 7 นะครับอันนี้ลด 35% เลยถึง 30 กรกฎาคมนี้ครับใครใช้ Samsung Galaxy Watch หรือเป็นพวก Galaxy Fit รุ่นไหนครับก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับวันนี้ผมพันแล้วก็ทีมงานดรอยแซนนะครับลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ